The water gurgles down the drain, the water gurgles down the drain, the water gurgles down the drain with a gu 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 gu.
เอาละครับกรุ๊ป3ตัวที่1นะครับตัว G นะครับ G G G นะครับ เรามาดูคำศัพท์ก่อนนะครับ A G A G egg นะครับ egg เด็กๆอ่านตามได้นะครับอ่านตามด้วยกันนะครับจะได้จำได้นะครับแล้วก็ลองเบลนคำดูได้นะครับตัวที่2ครับ D E G D E G dig dig นะครับ ตัวที่3ครับ A G A G peg peg ตัวสุดท้ายครับ G R I N G R I N green green เรามาดูที่ส่วนของรูปภาพนะครับในนี้จะมีคำสั่งบอกว่า say the word for each picture ก็คือให้เราพูดศัพท์ออกมานะครับ3ตัวนี้หรือว่า3รูปเนี่ยจะมีเสียงเกอยู่ข้างในนะครับไม่ใช่อยู่ตัวแรกเหมือนอันก่อนๆนะ มีเสียงเกอยู่ภายในคำศัพท์นั้นๆนะครับ cross out the one that does not ก็คือให้กากบาทรูปที่ไม่ใช่ออกไปนะครับ เรามาดูรูปที่1กันเลยรูปที่1ครับ grape grape นะครับ มีเสียงเกิดไหมเด็กๆลองดูนะ grape รูปที่2ครับ log log ลองดูนะครับว่ามีเสียงเกิดในรูปภาพนี้ไหมนะครับรูปที่3ครับ lamp lamp เอ๊มีไหมนะ รูปสุดท้ายครับรูปที่4 frog frog มีไหมครับรูปนี้ เอาละครับครบ4รูปแล้วรูปไหนไม่มีเสียง เกในคำศัพท์นั้นนะครับ เด็กๆทราบไหมเอ่ย ใช่ครับรูปที่3นะครับ lamp นะครับเราก็กากบาทออกไป รูปที่1นะครับเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนิดนึงรูปที่1 grape ก็อยู่ตัวแรกเลยเกเก grape นะครับ ส่วนรูปที่2 log นะครับที่แปลว่าขอนไม้เนี่ย เวลาเราสะกดคำก็จะเห็นชัดเจนว่ามีเสียงเกอยู่ด้วยก็คือ l o g l o g log นะครับ ส่วนรูปสุดท้ายรูป frog เนี่ยนะครับก็สะกดคำเหมือนกัน r o g r o g frog นะครับก็จะมีตัวเกอยู่ตัวสุดท้ายเช่นเดียวกัน
Now it's dark, the lights go on. Oh, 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 oh. Time for bed, the lights go off. Oh, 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 oh.
กรุ๊ปที่ 3 ตัวที่ 2 นะครับ อยู่ที่ตัว O นะครับ หรือเสียงออนะครับออตัว O นั่นเองครับ เรามาดูที่คำศัพท์กันนะครับ o o hot hot นะครับ ตัวที่ 2 ครับ the o g the o g dog นะครับ dog ตัวที่ 3 ครับ o o hop hop ตัวสุดท้ายครับ s o k s s o k s socks socks นะครับ เรามาดูส่วนที่เป็นรูปภาพกันนะครับคำสั่งก็จะเหมือนกับตัวเกเมื่อกี้นะครับว่าให้หาคำที่มีตัว O อยู่ข้างในคำศัพท์นั้นนะครับ อันไหนที่ไม่ใช่เราก็กากบาทออกไป จะมีหนึ่งคำที่ไม่ใช่นะ เรามาดูกันเลยนะครับคำแรกครับ doll doll คำที่สอง well well นะครับคำที่สาม otter otter ตัวสุดท้ายครับ cow cow ตัวไหนไม่มีเสียงออนะครับตัวที่สองครับ รูปที่สอง well นะครับ v v well นะครับกากบาทออกไป ที่เหลือนะครับ เรามาดูเฉลยกันเนาะ doll ก็คือ the o l the o l doll นะครับ รูปที่ 3 otter นะครับ o t e o t e otter otter รูปสุดท้าย k o w k o w cow cow ส่วนรูปที่ไม่มีก็คือ w a l w a l well นะครับ ก็คือกากบาทรูปนี้ โอเคครับเด็กๆเก่งมาก
Ah, ah, up go umbrellas. Ah, ah, up go umbrellas. Ah, ah, up go umbrellas when it starts to rain.
ตัวต่อมาครับกรุ๊ป3ตัวที่ 3 ครับ ตัวออนะครับ มาดูคำศัพท์ก่อนนะครับอ่านตามเลยนะอ่ะอ up นะครับ up ตัวที่ 2 ครับ s อ n s อ n sun นะครับ sun ตัวที่ 3 n อ d n อ d mud mud ตัวสุดท้ายครับ t r o k T R O K truck truck นะครับ เรามาดูส่วนที่เป็นรูปภาพนะครับ หาตัวที่ไม่มีเสียงออยู่ในคำศัพท์นะครับ รูปที่หนึ่งนะครับ spoon spoon รูปที่สอง duck duck รูปที่สามครับ nut nut รูปสุดท้ายนะครับ รูปที่สี่ umbrella umbrella รูปไหนไม่มีเสียงอ่อยู่ในคำนะครับ หาเจอไหมเอ่ย ใช่ครับ รูปที่หนึ่งนะครับ spoon แล้วก็กากบาทออกไปนะครับ spoon สะกดยังไง S U N spoon นะครับ S P U N spoon นะครับ ไม่มีเสียงอ่อนะครับ รูปที่สองที่มีเสียงอ่อก็คือ d o k duck d o k duck นะครับ รูปที่สาม nut n o t n o t nut นะครับ รูปสุดท้าย o n b r e l e นะครับ อ่านว่า umbrella umbrella นะครับ มีเสียงอ้อทั้ง 3 ตัว มีแต่ตัวแรกที่ไม่มีนะครับก็กากบาทออกไป โอเคครับผม
We lick our lollipops, we lick our lollipops. Oh, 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 we lick our lollipops.
ต่อมานะครับกรุ๊ปที่ 3 ตัวที่ 4 ครับกรุ๊ป3นะครับตัวที่ 4 L L นะครับ ตัว L นะครับ L L เรามาดูคำศัพท์กันนะครับ L E G L E G leg นะครับ leg ตัวที่ 2 ครับ L E S L E S lips lips ตัวที่ 3 D O L D O L doll นะครับ doll ตัวสุดท้ายครับ A L P A L P help help เรามาดูส่วนที่เป็นรูปภาพกันนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งเหมือนเดิมให้หาเสียง L ในคำศัพท์ที่มีทั้งหมด 4 รูปนะครับ อันไหนที่ไม่ใช่เราก็กากบาทออกไป เด็กดูนะ รูปที่ 1 นะครับ lemon lemon รูปที่ 2 drum drum รูปที่ 3 flag flag รูปสุดท้ายครับ bell bell ตัวไหนไม่มีเสียง l ในคำนะครับ หาเจอไหมนะใช่ครับ ตัวที่ 2 นะครับ รูปที่ 2 ตัว drum นั่นเองครับ drum drum สะกดยังไง d r o n d r o n drum นะครับ เหมือนจะใช่แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เหมือนจะเป็นเสียง l แต่ว่าเป็นเสียง r แทนนะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ อย่างตัวแรกรูปแรกเนี่ย lemon l e m o n lemon lemon นะครับ ก็คือเสียง l ก็คือตัว l ตัวแรกนั่นเอง ตัวที่ 3 นะครับ รูปที่ 3 flag l a g l a g flag นะครับ flag นะครับ รูปสุดท้ายครับ b a l bell b a l bell นะครับ เพราะฉะนั้น 3 รูปนี้มีเสียง l อยู่ข้างในรูปนะครับ ก็คือ drum นั้นไม่ใช่ก็กากบาทออกไป โอเคนะครับ
My friends and I went to the beach with my floating fish. It got a hole, the air came out.
กรุ๊ป 3 ตัวที่ 5 นะครับ ก็คือเสียง หรือว่าตัว F นั่นเองครับนะครับ เรามาดูคำศัพท์ก่อนนะครับ it it fit fit นะครับ ตัวที่ 2 ครับ o n o n fun fun ตัวที่ 3 ครับ o o puff puff ตัวสุดท้ายครับ o o soft soft เรามาดูส่วนที่เป็นรูปภาพนะครับ แล้วก็เป็นคำสั่งเหมือนเดิมให้หาตัวที่ไม่มีเสียงอยู่ในคำศัพท์นั้นนะครับ รูปที่ 1 ครับ flower flower รูปที่ 2 golf golf รูปที่ 3 leaf leaf รูปสุดท้ายครับ รูปที่ 4 bed bed รูปไหนไม่มีเสียงนะครับ หาเจอกันไหมใช่ครับ รูปที่4เองครับ bed นะครับ ไม่มีเสียงนะครับ bed สะกดยังไงเด็กๆ b a d b a d bed นะครับ ไม่มีเสียงนะครับกากบาทเลย ตัวอื่นๆนะครับ flower flower L O R L O R flower golf G O L เห็นไหมครับ มีเสียงนะ G O L Golf golf นะครับ รูปที่ 3 นะครับ L E F L E F leaf leaf นะครับ แต่เวลาเราสะกดเป็นตัวอักษรไม่ใช่เป็นเสียงของ Jolly Phonics ก็จะเป็น L ตัว L นะครับ E แล้วก็ A แล้วก็ F นะครับ แต่ว่า EA จะออกเสียง E นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น L E leaf นะครับ ก็มีเสียงอยู่เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นคำที่ไม่มีเสียง F ก็คือ bed นั่นเอง
Bring your bat and bring your ball, b, b. Bring your bat and bring your ball to the park to play.
กรุ๊ป 3 ตัวสุดท้ายครับ ตัวที่ 6 ก็คือเสียง b b หรือว่าตัว b นั่นเองครับ b b เรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะครับ เด็กๆอ่านตามด้วยนะ b i g b I g big นะครับ big ตัวที่ 2 ครับ b a g b a g bag นะครับ bag ตัวที่ 3 ครับ b A L B A L bell bell ตัวสุดท้ายนะครับ K R A B K R A B crab crab นะครับ เรามาดูที่เป็นรูปภาพนะครับ หาตัวที่ไม่มีเสียง b ที่อยู่ในคำจะมีหนึ่งคำที่ไม่ใช่นะ เรามาดูรูปกันเลยนะครับ รูปที่ 1 car car รูปที่ 2 butterfly butterfly รูปที่ 3 ครับ web web รูปที่ 4 zebra zebra คำไหนไม่มีเสียง b ครับผม ใช่นะครับคำแรกนะครับ รูปที่ 1 นั่นเอง car นะครับ ไม่มีเสียง b car นะครับ สะกดยังไง K R K R car นะครับ รูปที่ 2 นะครับ butterfly b O T R butter L I fly นะครับ รวมกันก็เป็น butterfly นะครับ รูปที่ 3 web V A B V A B web นะครับ รูปสุดท้ายครับ zebra zebra S A B R A นะครับ S A B R A zebra zebra นะครับงั้นคำที่ไม่มีเสียงตัว b ก็คือ car นั่นเองครับ เอากากบาทออกไปนะ โอเคครับ เก่งมากครับเด็กๆ